สำหรับมือถือ oppo นะครับ ซื้อไมโครโฟนแบบไร้สาย หรือไมค์หนีบปกเสื้อมาแบบนี้นะครับ แล้วมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ สถานะขึ้นเป็นไฟกระพริบสีแดงสีเขียวแบบนี้นะครับ มีวิธีการตั้งค่าอย่างไรให้ใช้งานได้นะครับ เรามาดูกันครับ นี่คือไมโครโฟนไร้สายที่ผมสั่งซื้อมาจาก TikTok นะครับ มีกระเป๋าใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ มีสายชาร์จ แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมต่อก็ใส่มาในถุงแบบนี้นะครับ มีตัวรับสัญญาณนะครับ เป็น Type C แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ สั่งซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราจะไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ สำหรับโทรศัพท์ผมเป็นยี่ห้อ oppo นะครับ Reno สี่ นะครับ เป็น Type C แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ เสียบ แล้วก็ตัวไมค์ก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ กดเปิด แล้วสถานะไฟมันกระพริบเป็นสีแดงสีเขียว ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ เราจะต้องไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมือถือ oppo นะครับ ไปที่ตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าระบบ เลื่อนหาคำว่าตั้งค่า โอ ที จี กดเปิดการตั้งค่า โอ ที จี หลังจากเราเปิดการตั้งค่า โอ ที จี แล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัวไมค์ของเรานะครับ สถานะไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ไม่กระพริบนะครับ แบบนี้คือสามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานครับผมโลโลโลเทสนี่คือระยะประมาณ สาม เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็ประมาณ สี่ เมตร ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปไกลอีก นี่คือระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ เสียงดังชัดเจนดีไหมครับ ตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คุ้มมากครับ เป็นไงครับ ชัดเจน